ตอนนี้ผมอยู่บริเวณเลียบทางด่วนนะ CDC นั่นเอง เนี่ยเลียบทางด่วนคนก็วิ่งกันอยู่นะ เนี่ยวิ่งเส้นทางเนี้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้างกันนะ ยามค่ำคืน แสงสีก็จะสวยขนาดไหนนี่ ตรงลานน้ำพุนะ ต้นไม้ต่างๆ ก็ไฟสว่างไสว ตรงนี้ตึก เอส ซี จี นะ ข้างในเราเห็นกระจกนะ โล่งเลยนะครับผม สวยนะ ส่วนต้นไม้ก็ประดับไฟ เนี่ยเขามีเป็นไฟกลมๆนะ แล้วก็ใต้ต้นไม้ทำให้สว่างไสวบรรยากาศครึ้มๆโรแมนติกดี อุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะผม ดูเขายิงไฟ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับผม ไฟตามต้นไม้ก็สวยนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็รถขับไปมาอยู่นะ เดินก็ต้องระวังหน่อยนะ เนี่ย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะ ดูที่เขาเล่นไฟสวยปะสวยยามค่ำคืน และฝั่งนี้ก็เป็นโซนบอลรูมนะ จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีธงหลายชาติอยู่นะเนี่ย ซึ่งข้างในก็จะมีร้านรวงอยู่นะ ส่วนฝั่งนี้ CDC Life นะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ slowly นะ ส่วนนี้ก็ Smart Star Mark อะไรนะ เออ น่าจะบ้านนะมั้ง แต่ตอนนี้ด้วยร้านรวง ซึ่งเราหันไปตรงนี้นะ ไอ้ที่ที่ที่ ballroom เนี่ย ไฟก็จะเล่นสีนะ เนี่ย เล่นสีดูสิ สวยปะทำไมกล้องดูไม่เหมือนสายตาเนาะ สายตาจะสวยกว่า แต่กล้องจับสีได้ไม่คม หรืออย่างไร ต้องเปลี่ยนกล้องแล้วมั้งเนี่ย ส่วนเดินข้างในก็เป็นส่วนทั่วไปนะ CDC แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ตรงกลาง แล้วก็ร้านต่างๆนะ แต่ไฟสว่างไสวนะยามค่ำคืน ร้านรวง ซึ่ง CDC ก็มีหลากหลายร้านนะ ซึ่งร้านอยู่ข้างนอกมั่งข้างในมั่งเยอะเลยเนี่ย หลายโซนเลย ถ้าใครมาส่งโจรโซนลานจอดรถนะโชนอะไรล่ะ โซนลานจอดรถ เออ พูดไม่ชัดแล้ว ก็จะเจอเนี่ย ร้านของจีนนะ สวยเลย เนี่ย ซึ่งโซนตรงนี้เลยนะ โซนข้างหลังเลยนะ ดูสิ เขาเรียกว่าซูดาเชออตพอร์ตฮอตพอตฮอตพอตเนี่ย คือแบบอลังการมากเลยอ่ะ ดูดิแสงไฟนะครับผม เล่นทั้งอาคารเลยอะแล้วก็สถาปัตยกรรมแบบจีนนะ ใครที่มาที่นี่ก็คือน่าจะเป็นรับ อ่า ลูกค้าชาวจีนหรือเปล่า ทัวร์จีนอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งร้านจีนแบบนี้ก็มีอยู่หลายที่นะ หลายแห่งเลยที่เขาสร้างกันนะ ซึ่งก็สร้างยิ่งใหญ่มากเลยอะยิ่งใหญ่ใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยครับผม โอ้โห เล่นแสงสีเสียง โอ้โห เหมือนหลุดเข้ามาในเมืองจีนเลยนะครับผม สวยจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะ สวยมาก ดูสิ โอ้โห สุดยอดเลยครับผม โอ้ย ใครที่เคยเข้าไปใช้บริการแล้วแพงหรือเปล่าครับ หรือราคาอย่างไร หรือราคาไม่แพงเท่าไหร่ เออ คอมเมนต์กันหน่อยเนาะ ผมก็ไม่เคยเข้าไป ไม่กล้าเข้าไปครับผม กลัวราคาแบบ แพงไปหรืออย่างไร หรือเขาไม่รับคนไทยหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับ อยู่โซนหลังลานจอดรถนี่แหละครับผม เนี่ยครับ มุมนี้ เดี๋ยวเราจะถ่ายมุมกว้างดูนะ เนี่ยครับ อยู่ตรงเนี้ย ลานจอดรถข้างหลังเนี่ยครับผม ในข้างหลังเนี้ย มาข้างหลังเลย เนี่ย ซึ่งตอนนี้เราเห็นการไฟฟ้าก็มา นี่น่าจะไฟดับหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย เขามาทำกันเนี่ย เขาทำงานเนี่ย ซึ่งการถ้าไฟดับนี่หมดเลยนะกลางค่ำคืนกรุงเทพเนี่ย เนี่ย อยู่ตรงเนี้ยครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไป นี่ เดินเข้าทางนี้ อุ้ย มืดนะตรงนี้ ตรงนี้มืดหน่อยๆนะ เราเดินเข้าไป ข้างในนะผม นี่ ก็ยังมีจุดมืดๆหน่อยๆนะ อย่ามาเอาโดนเว้ย เฮ้ย ยามจับยามเดินตลอดตรงนี้ นี่ถึงร้านรวงต่างๆก็ เรียกว่า อ่า ปิดแล้วนะครับ ก็คือถึงเวลาปิดแล้ว ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะ ถ้ามากลางวันก็จะเปิดเต็ม แต่กลางคืนก็ตามเนี่ยครับผม ตรงนี้มืดๆหน่อย ร้านขายยาก็ปิดแล้ว น่าจะปิดทุ่มหนึ่งมั้ง ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้ว ตรงนี้มีข้าวไข่เจียว นี่ เนี่ยผม และตรงนี้ก็เป็น ซึ่งก็มีลานน้ำพุสามลานนะ ตรงนี้ก็เป็นลานเหมือนกัน ลานวงเวียนเหมือนกัน ตรงนี้เป็นวงเวียนปลานะ วงเวียนปลาต่างๆ อืม นี่วงเวียนปลานะผม เป็นปลานะผมตรงนี้ ซึ่งตรงนี้อยู่ตรงแม็กแวลูนั่นเอง แม็กแวลู ซึ่งที่นี่ลานจอดรถก็อยู่รอบห้างเลยนะ เยอะเลยจอดตรงไหนก็ได้ ลานจอดรถก็เยอะ เยอะ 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 ซึ่งไม่มีเป็นอาคารนะ จะเป็นลานอยู่ข้างนอก เรียกว่าพื้นที่ อ่า เยอะกว่าพื้นที่ห้างหรือเปล่าวะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะ เป็นลานจอดรถกลางแจ้งนะ ใครที่ว่าเออมาจอดรถ CDC ดีกว่า อืม เผื่อหลบแดดมาอยู่กลางแจ้งครับผม ซึ่งโซนนี้ก็ โซนไปด้านหลังนะ ใครที่จะนั่งรถกระป๋อไปลาดพร้าวหรือว่า ไปตรงในตลาดลาดพร้าวข้างในเนี่ย ก็จะมี รถกระป๋อเนาะไปออกถนนลาดพร้าวเลย ถ้าใครที่แบบไม่ไม่ขับรถมานะ หรือจะขับรถมาก็ออกลาดพร้าวได้ ถนนข้างล่างก็เป็น ลาดพร้าวแปดเจ็ดนะ ซึ่งออกตรง ข้างถนนลาดพร้าวนั่นเออ เนี่ย รถมอเตอร์ไซค์ก็ตรงนี้แหละครับผม ตรงนี้ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์เนาะ ใครที่จะไปมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นตรงนี้ประมาณยี่สิบห้าบาทนะไปปากซอยแต่ถ้าไปกระป๋อก็สิบบาท ซึ่ง มอเตอร์ไซค์ต้องขึ้นตรงนี้นะครับผม ขึ้นตรงนี้ขึ้นระหว่างทางไม่ได้นะเนี่ยวินตรงเนี้ยเขาจะเป็นสัมปทานกับรถกระป๋ออยู่ รับเส้นทางไม่ได้ เนี่ยต้องขึ้นตรงนี้เท่านั้นนะ ส่วนกระป๋อก็ต้องเดินไปตรงนู้นนะ ซึ่ง ใครที่จะขึ้นมอเตอร์ไซค์ว่าเออเดินไปแล้วค่อยขึ้นตรงระหว่างทางไม่ได้เลยนะ อ่าเขาไม่ให้จอดระดับ รับระหว่างทางแต่ถ้าเราไปอยู่หลบอยู่ในซอยแล้วก็เรียกเขาเออได้แต่ถ้าอยู่ตรงถนนไม่ได้เพราะว่าเขาไม่รับทับซ้อนกับกระป๋อนั่นเอง ส่วนรถกระป๋อรับได้ตลอดทางเนาะ สิบบาทตลอดสาย หัวถอยท้ายซอยนะผม เนี่ย ปกติรถกระป๋อจะจอดตรงนี้ครับผม รถกระป๋อจะจอดตรงนี้นะ แต่วันนี้ ไม่เห็นนะครับผม วันนี้ไม่เห็นไม่เห็นยังไม่มา ซึ่งถ้าเดินเข้าไปข้างในก็จะมีตลาดอยู่นะ เออ เดี๋ยวเราเดินไป ซื้อหากับข้าวในตลาดก่อนแล้วกัน เราก็นั่งกระป๋อกลับ นะถ้ายังไม่มีกระป๋อ หรือไม่ก็เรียกโบได้นะ เรียกโบกลับก็ได้ นี่หรือคนก็เมื่อก่อนมารอตรงนี้นะ รอหน้าหมู่บ้านเนี้ย หมู่บ้านนอต นุเกตนุชเซเรมินีอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนลัดดาแลนด์ปะเพื่อนว่าเหมือนนะ เรื่องลัดดาแลนด์ที่มีอันนั้นนั่งอยู่ข้างบนอะ คล้ายๆเนาะ แต่นี้ไม่ใช่นี่หมู่บ้านคนรวยเนาะ หมู่บ้านคนรวย เนี่ยมีป้ายบอกลาดพร้าวแปดสามแปดเจ็ด ซึ่งซอยนี้มีสามตลาดเนาะ เออมีสามตลาด ซึ่งตลาดตรงข้างหน้านี้ ตรงกลางแล้วก็ตรงที่คอนโด อ่าทาวเออตรงนั้นแหละแล้วซึ่งคอนโดทาวนั้นก็จะไปออกลาดพร้าวแปดสามได้หลังบิ๊กซีลาดพร้าวนะผม ทางลัดไปร้อยหนึ่งแยกยี่สิบสองก็ได้ ตอนนี้ฝนเริ่มตกละ เมื่อเราเดินมาถึงคลองตรงนี้นะ ก็จะมีตลาดแรกเลยครับผม ลาดพร้าวแปดเจ็ด station นะ ซึ่งตอนนี้ก็เงียบเหงาบ้างแล้วร้านรวงหลายร้านก็ออกกันบ้างแล้วล่ะ เนี่ยครับผม ของเนี้ย เนี่ยจะมีร้านรวงอยู่ตรงนี้ครับผม พาเพื่อนมานั่งกินได้ฝนตกแล้ว เดี๋ยวผมลองไปดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย